สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง นัยที่1 ภิกขุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุลละบรรพตนี้มีชื่อว่าปาจีนวังสะ สมัยนั้นแลหมู่มนุษย์มีชื่อว่าติวรา หมู่มนุษย์ชื่อติวรามีอายุประมาณ 40,000 ปี หมู่มนุษย์ชื่อติวราขึ้นปาจีนวังสะบรรพตเป็นเวลา4 วัน ลงก็เป็นเวลา4 วัน สมัยพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากกุสันทะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากกุสันทะมีพระสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศเป็นคู่เจริญชื่อว่าวิทูระและสัญชีวะ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงดูเถิด ชื่อแห่งภูเขานี้นั้นแลอันตรธานไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นกระทำกาละไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุลละบรรพตนี้มีชื่อว่าวงกฏ สมัยนั้นแลหมู่มนุษย์มีชื่อว่าโรหิตัสสะ หมู่มนุษย์ชื่อโรหิตัสสะมีอายุประมาณ 30,000 ปี มนุษย์ชื่อโรหิตัสสะขึ้นวงกฏบรรพตเป็นเวลา3 วัน ลงก็เป็นเวลา3 วัน สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะมีพระสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศเป็นคู่เจริญชื่อว่าพีโยสะและอุตระ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงดูเถิด ชื่อแห่งภูเขานี้นั้นแลอันตรธานไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นกระทำกาละไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุลละบรรพตนี้มีชื่อว่าสุปัสสะ สมัยนั้นแลหมู่มนุษย์มีชื่อว่าสุปิยา หมู่มนุษย์ชื่อสุปิยามีอายุประมาณ 20,000 ปี หมู่มนุษย์ชื่อสุปิยาขึ้นสุปัสสะบรรพตเป็นเวลา2 วัน ลงก็เป็นเวลา2 วัน สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะนามว่ากัสสปะมีพระสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศเป็นคู่เจริญชื่อว่าติสสะและภารทวาชะ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงดูเถิด ชื่อแห่งภูเขานี้นั้นแลอันตรธานไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นกระทำกาละไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายก็บัดนี้แลภูเขาเวปุละนี้มีชื่อเวปุละทีเดียว ก็บัดนี้หมู่มนุษย์เหล่านี้มีชื่อว่ามาคทะ หมู่มนุษย์ชื่อมาคทะมีอายุเพียงน้อยนิด ผู้ใดมีชีวิตอยู่นานผู้นั้นมีอายุเพียง100 ปี น้อยกว่าก็มีเกินกว่าก็มี หมู่มนุษย์ชื่อมาคทะขึ้นเวปุละบรรพตเพียงครู่เดียว ลงก็เพียงครู่เดียว และบัดนี้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นี้เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลก ก็เราแลมีสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศเป็นคู่เจริญชื่อว่าสารีบุตรและโมคคัลลานะ ภิกขุทั้งหลายชื่อแห่งบรรพตนี้จักอันตรธาน หมู่มนุษย์เหล่านี้จักทำกาละ และเราก็จักปรินิพพาน ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ปาจีนวังสะบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อติวรา วงกฏบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อโรหิตัสสะ สุปัสสะบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อสุปิยา และเวปุละบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อมาคทะ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีอันเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบระงับซึ่งสังขารทั้งปวงได้เป็นสุข ดังนี้